สวัสดีครับ ช่อง TaRo ครับ วันนี้จะพาไปแกะของสะสมจาก pokemon กันบ้าง ต้องบอกก่อนว่าจริงๆ แล้วตัวเองเนี่ยเป็น main สายดิจิมอนนะครับ pokemon เนี่ยเราไม่สันทัดเท่าไหร่ แล้วที่สำคัญคือหลักๆเนี่ยชอบตัวละครอยู่ตัวเดียวเลย นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับ koduck นั่นเองนะฮะ ก็เลยแบบว่าพอออกมาเป็นของให้ได้สะสมและมีโอกาสได้ซื้อก็ต้องซื้อแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูตัวกล่องกัน นี่ตัวกล่องด้านหน้านะครับ อันนี้จะมี Pocket Monster นะครับ นี่เบอร์ 21 สงสัยจะเป็นซีรีส์ของตัวนี้มั้ง pokemon นะครับ PLAMO Collection Quick koduck นะครับ ถ้าผมอ่านผิดตรงไหนขอโทษด้วยนะครับ Snap by hand นะครับ สามารถประกอบได้อย่างง่ายดายด้วยใช้มือประกอบได้เลย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มนะครับ นี่ Fit it in นะฮะ Finish ดูแบบประกอบไม่ยากเลยนะ เหมาะกับผมมากเลยนะครับ นี่ koduck นะฮะ เป็นตัวละครที่คลาสสิกมากนะครับเวลาเห็นอยู่กับคาซึมิยิ่งน่ารักน่ารักนะครับ ลูกตานะฮะ มีสติกเกอร์ให้แปะได้ มีมองตรง มองบน มองเฉียง อะไรอย่างนี้ น่ารักมาก นี่คือตัวกล่องด้านหน้านะครับ นี่ วางขายเมื่อไหร่เอ่ย Bandai Spirits 2025 นะครับ ตัวกล่องด้านข้างฝั่งนี้ด้านบนนะฮะ เป็นแบบนี้ ท่าน่ารักเนอะ <laughs> นะฮะ อีกด้านหนึ่งครับ ก็จะพูดถึง step การประกอบที่มันไม่ยาก แล้วก็รวดเร็วง่ายดายนะครับ นี่น่ารักมากเลย พออยู่คู่กับฝาแฝดของเขานะครับ ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่เลย ชื่ออะไรนะจะด้งเหรอ ผมจำไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับ จำได้แต่หน้าตากับสีนี่ตัวกล่องด้านล่าง เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปประกอบกันนี้ด้วยกันครับ เอาล่ะ มาแกะกล่องนี้ดูไปด้วยกันเลยนะครับ นี่ฝากล่องยกออกแบบนี้ นี่ตัวกล่องนะฮะ ข้างในเป็นหน้าตาแบบนี้นะ นี่มาดูกันทีละชิ้นก็แล้วกัน อ้าว ซองเดียวจบเลยนะฮะ สะดวกง่ายดายมาก ที่มีอันนี้เท้ากับลูกตาใช่ไหมนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนประมาณนี้ ชิ้นส่วนไม่เยอะดูประกอบไม่น่ายุ่งยากสำหรับคนแบบผมที่ไม่ค่อยสันทัดนะครับ เดี๋ยวมาตัดดูไปด้วยกันเลยกันแล้วกันเนาะว่าชิ้นส่วนที่ได้มาหน้าตาชิ้นแบบไหนบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันอีก เทออกมาก่อนเลย นี่เนี่ยสติกเกอร์นะฮะ นี่ แบบนี้ประมาณนี้นะครับ นี่มีลูกตาผมคงใช้ตามองตรงแล้วนะ ชิ้นส่วนครับ เอาแผงแรกก่อน โอ้ยน้อยชิ้นดีชอบชอบอันนี้ ดูยังไงก็ลูกตาของ koduck นะฮะ แบบนี้ นี่ตรงด้านนี้มีตัวอักษรเขียนอยู่ Quick koduck นะครับ ลูกตา นี่ปลายหางใช่ไหม น่ารักเนาะ และนี่คืออะไร อ๋อ ผม3ขีดนะฮะ เป็นอะไรนะ คิวทาโร่ชื่ออะไรนะ ที่เป็นตัวผีอะนะครับ นี่น่ารักจังเลย ดูในเหมือนไก่เนาะนะ เหมือนลูกไก่ จริงๆคือนี่คือ koduck นะฮะ โอ้แผงน้อยชิ้นมากถูกใจนะครับ นี่อีกส่วนที่เหลือนะฮะ นี่ก็จะมีเท้าเป็ดนะฮะ อันนี้ ปากเป็ดนะครับ 2 ชิ้นนี้คือปากเป็ดนะ เท้าเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้อะไรนี่คือมือสองข้าง ไอ้แขนสองข้าง น่ารักมาก เดี๋ยวตัดเลยดีไหมนะฮะ มาลองตัดกันเลยดีกว่านะครับ ปึ๊บ อันนี้ผมก็คงไม่ได้ตัดอะไรแบบว่าจริงจังมากนะครับ เน้นน่ารักประกอบแล้วก็วางตั้งโชว์ ขออนุญาตเร่งคลิปดีกว่าเนอะ จะได้รวดเร็วขึ้นครับ ตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกวาดโต๊ะแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็อาจจะต้องแปะสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาประกอบไปด้วยกันวันนี้ครับ ได้เวลาประกอบแล้วนะครับ อันนี้นะฮะ ฝากล่องด้านล่างเนี่ยนะครับ มันก็จะมีรูปแบบวิธีการประกอบไว้ให้เราแบบนี้นะครับ นี่มาเริ่มจากอันนี้เลยกัน โอ้ เดี๋ยวลืมไป นี่สติ๊กเกอร์ซีลอันนี้นะครับ ก็คือแปะไปแล้วก็จะมีเท้าเป็ดสองข้างแบบนี้ นี่แปะไปแล้วนะครับ แปะเป็นเท้าด้านล่างแบบนี้นะฮะ เท้าเป็ดแบนๆนะครับแล้วก็แปะลูกตา ผมแปะรอเลย นี่ลูกตาเป็ดนะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยตามคู่มือนะครับ อันแรกสุดคือประกอบปากเป็ดก่อน แล้วก็เสียบเข้าไปในที่ตัวเป็ดนะครับ ปากเป็ดนี่ก็จะเป็น2ชิ้นนี้นะฮะ นี่หน้าตาแบบนี้ปากเป็ดนะครับ ประกบกันเข้าไป นี่เสร็จแล้ว โอ้ย ปาก koduck มาแล้วนะฮะ ไวมากนะครับ แล้วก็เสียบไปที่หัวเป็ดนะครับ นี่ตรงนี้กับตรงนี้นะฮะ เมื่อกี้ดูเหมือนสยองขวัญนิดนึงนะครับ นี่เสียบเข้าไปสิ ฮึบ นี่มาแล้วนะฮะ นี่เป็ดมาแล้ว นี่คือตามขั้นตอนแรกนะครับ ถัดมา อันนี้นะครับ เอาลูกตายัดไปที่ด้านหน้าเป็ด แล้วก็ประกบ2ชิ้นเข้าด้วยกันนะฮะ อันนี้ตัวเป็ดกับลูกตาเป็ดตะกี้นะครับ ที่บอกว่าแปะสติกเกอร์แล้วนะฮะ ไหนยัดสิ ฮึบ นี่ไหน เอ้ยไหนเข้ามาได้ไหม นี่มาแล้วลูกตาเป็ดนะฮะ ยัดโผล่มาแล้วแบบนี้เนี่ยครับ นี่ตาของ koduck มาแล้ว แล้วก็ให้ประกอบกับชิ้นด้านหลังแบบนี้ นี่ชิ้นหลังนะครับ นี่แบบนี้ ประกบเข้าหากัน เสร็จแล้ว โอ้โห ตัวเป็ดได้มาแล้วนะฮะ นี่ อ่ะ แล้วก็ตามด้วย อันนี้เขาบอกแปะลูกตาไปก็แปะแล้วนะครับ อันนี้เอาผมสามแฉกของเขาปักหัวไว้นะครับ นี่ ผมสามแฉกของ koduck นี่ดูมุมติดสิติดไปเลยนะ ฮึบฮึบฮึบนี่มาแล้วฮะ น่ารักมาก นี่แบบนี้นะครับ detail นี่ เป็ดกับผมสามเส้นของเขานะครับ แล้วก็ตามด้วยเท้าเป็ดสองข้าง นี่เท้าเป็ด เท้าเป็ดเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสลักแบบนี้ กดเข้าไปฮึบนี่เท้าเป็ดข้างที่หนึ่ง แล้วก็เท้าเป็ดข้างที่สอง เสร็จแล้วนะฮะ นี่เป็ดเอียงคอนะครับ เท้าเป็ดเสร็จแล้วเดี๋ยววางตั้งได้ยังไอ้ตั้งได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามมาด้วยแขนเป็ดครับ นี่ผมแบ่งฝั่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แขนเป็ดสองข้างแบบนี้นะครับ มีสองชิ้นแบบนี้นะ ประกบเข้าหากันนะครับ จะเป็นเป็ดทำท่าปวดหัวนะครับ นี่ แล้วก็ปักไปที่ข้างลำตัวของเขา แบบนี้อึ๊บใช่ไหมใช่ไหมมุมมันต้องยังไง ฮึบฮึบ เอ้ย อันนี้งงมุมแฮะแป๊บนึงนะ หรือว่ามันก็ได้เท่านี้ เอ๊ะ ขอดูรูปประกอบนิดนึงได้ไหม มันต้องยัดเข้าไปได้สุดสิ ผมอาจจะผิดมุมใช่ไหม นี่ ฮึบอ่ะไอ้เข้าไปแล้ว เป็ดจับหัวแล้วนะฮะ นี่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว กดเข้าไปสุดแบบนี้เลยนะครับ นี่น้องเป็ดจับหัวแล้ว แล้วก็เหลือแขนอีกข้างนึง เช่นกันนะครับ ประกบเข้าหากัน แบบนี้นะฮะ แล้วก็เอาเป็ดมาจับหัวแบบนี้ ฮึบ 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 อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็ปิดท้ายด้วย อันสุดท้ายครับ คือเอาหางเป็ดปักเข้าไปครับ นี่ แบบนี้นะฮะ นี่ เสียบเข้าไป นี่ อ่ะ สำเร็จแล้วนะครับ นี่ โอ้โห งาน koduck นะครับ นี่ quick koduck นะฮะ น่ารักมาก นี่ เอามาตั้งโชว์แบบนี้ น่ารักเนอะนะฮะ เอาวางไว้ก็ดูไม่รู้ว่าจะดูแล้ว relax ขึ้นหรือปวดหัวไปกับนอนนะครับ กับเจ้า koduck จาก pokemon ครับ หนึ่งใน character ที่ผมชอบที่สุดใน pokemon เลยนะฮะ นี่ดูด้านข้าง เอาใหม่เอาใหม่ ด้านหน้านะครับ น่ารักมาก ด้านข้าง ด้านหลังนะฮะ อีกด้านหนึ่งครับ กลับมาที่ด้านหน้า แล้วก็ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างแบบนี้ แปะสติกเกอร์ไว้ โฟกัสหน้าเป็ดนิดนึง นี่ น่ารักนะฮะ ใครดูการ์ตูนตอนที่คาซามิเข้าใจผิดว่าน้องเขาแปลงร่างเนี่ย ฮามาก ตอนนั้นสมัยยังดูช่อง 9 อยู่เลยนะครับ นี่แล้วก็นี่ก็คือเท้าเป็ดครับ เอาละฮะ เรียบร้อยแล้วกับวันนี้นะครับ คลิปประกอบน้องเป็ดนะครับ นี่ pokemon นะครับ Plamo Collection นะครับ Quick Go Duck ตัวนี้ครับ นี่ฝากผลงานไปด้วยนะฮะ ถูกใจไงก็ฝากกดติดตามกันไปด้วยเนาะ ช่วงนี้ก็คลิปของเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะดิจิมอนเองก็ไม่ค่อยมีอะไรออกนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะ สวัสดีครับ